เดอะบอยไม่ร้อยสักทีเดอะบอยไม่ร้อยสักทีแต่มาปีนี้103นะจ๊ะโอ้โห103เลยจ้ะว่ะบางทีมันได้เปิดปี2ครั้งเปิดเป็น5ครั้งอะหอแถวบนครับบอย103มาครับผมเพจเจนันเกมมิ่งรับเติมเกม eFootball Mobile เติมถูกเติมไวแบบ High Speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยจัดได้ 24 ชั่วโมง มีให้บริการทั้งระบบ iOS และ Android ไม่เคยมีประวัติลูกค้าโดนแบนหรือ refund สตรีมเมอร์ดังๆใช้บริการและแนะนำกันเพียบมีซื้อขาย ID ด้วยนะครับครบเครื่องเรื่อง eFootball ที่สุดในเมืองไทยแล้วล่ะนอกจากนี้ยังมีสินค้าและบริการจากเกมฟุตบอลชั้นนำและอื่นๆอีกด้วยนะครับสนใจไปติดต่อเพจเชนนันเกมมิ่งได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับระวังเพจปลอมด้วยนะฮะเพจแท้คนติดตาม 200,000 กว่าคนแล้วนะครับ
I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันพฤหัสอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เกมเปิดสักพักใหญ่หนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผมก็เพิ่งลงคลิปข่าวไปนะฮะก็รอดูจังหวะก่อนนะครับว่าจะมีแพ็คอะไรมาแล้วเราตื่นเต้นกันหรือเปล่านะครับสิ่งที่หลายคนอยากรู้ทุกๆวันพฤหัสนะครับก็คือกิจกรรมใหม่แพ็คใหม่นะครับอันนี้ผมเพิ่งจะเล่นเก็บอีเวนต์ครบ 3,000 แต้มนะครับเพื่อจะเปิดการ์ดเขียวนะครับฮะพระเอก แพ็คพระเอกแพ็คที่โดดเด่นของสัปดาห์นี้ของวันพฤหัสนี้นะครับก็คงเป็นแพ็คการ์ดเขียวประกอบ แพ็คที่โดดเด่น <laughs> แพ็คที่โดดเด่นสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็คงเป็นแพ็คการ์ดเขียว Player of the Week นะครับมีกิจกรรมวันนี้มาด้วยนะ Beat the Clock นะครับผมทำเวลาให้มากให้ไวที่สุดนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม2 วินาที 3 วินาทีกลับมาเหมือนเดิมนะครับเอาไว้ปั๊มอะไรกันได้ไหมเนาะคิดถึงเรื่องปั๊มอย่างเดียวเลยนะใช่ไหมผมเนี่ย <laughs> มาดูกันครับผมแพ็คใหม่บางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ไหนแพ็คแมนยูอยู่ไหนครับผมไม่มาครับไม่มาก็คือไม่มา <laughs> ไม่มาก็คือไม่มานะครับพี่โคคงทำ teaser ฉลองให้อย่างเดียวนะครับผมไม่ได้เอาแพ็คมาฉลองแชมป์ให้นะครับผมหมดความหวังนั่งน้ำตาลิน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ไปเปิดตามล่าแพ็คอื่นไปนะครับผมสำหรับใครที่เป็นเด็กผีนะฮะทำ full แมนยูนะครับผมโดยเฉพาะ ID เทพแมนยูผมนะไม่เป็นไรครับมีแพ็ควันจันทร์มาเป็นแพ็คพรีเมียร์ลีกนะครับบอกล่วงหน้าไว้เลยนะครับแพ็ควันจันทร์เป็นแพ็คพรีเมียร์ลีก Showtime มีซาก้ามีโฟเดนฟานไดนะครับผมน่าลองจะจัดแล้วก็มีการ์ดไฮไลท์อยู่ในนั้นมีบูโน่ด้วย <laughs> แต่บูโน่นี่มาบ่อยเหลือเกินนะครับมาดูวันนี้ก่อนแล้วกันวันจันทร์เลยค่อยว่ากันนะครับดูวันนี้ก่อนนะครับมี Showtime เจลีกนะครับที่สำคัญเนี่ยมี skill พิเศษด้วยนะครับ Visionary Pass นะครับซูซูกินะครับแต่ว่ามันจะต้องแบบจัดทีมแบบเจลีกนะครับผมก็เหมือนกับลีกตุรกีแพ็คที่ผ่านมานะครับต้องจัดทีมเจลีก20 ตัวขึ้นไปนะครับผมถึงจะได้ค่าพลังสูงสุดนะครับได้ boost ค่าพลังสูงสุดนะฮะนากาจิมะนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นอินุกาอินะครับน่าจะมีแพ็คแบบนี้เป็นไทยลีกบ้างเนาะเป็นแพ็คเสริมก็ได้นะไม่ต้องมีทุกประเทศก็ได้อะมาขายเฉพาะคนไทยนะน่าจะดีเดี๋ยวค่อยกลับมาดูการ์ดเขียวครับดูตรงนี้ก่อนนี่ ลีกวันอูเบอร์ครับ อันนี้เป็นแพ็ค Player of the Season นะครับผมหมายความว่าอะไรครับ Player of the Season คือนักเตะประจำสัปดาห์ เหมือนปีที่แล้วอะครับที่เปิดโหวตกันนะครับ Player of the Season ปีที่แล้วเนี่ยเปิดโหวตกันแล้วก็โหวตกันใช่ป่ะว่าทีมไหนจะเป็นใครทีมไหนจะเป็นใคร ดูเหมือนว่าปีนี้เนี่ยพี่โคตัดสินเองเลยฮะไม่ต้องโหวตเสียเวลานะครับเนี่ยนักเตะจาก 18 ทีมในลีกเอิงนะครับผมทีมละตัวทีมละตัวนะครับปึ๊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 บอ่ะทีมไหนเป็นตัวอะไรก็มาทีละตัวทีละตัวเหมือนกับปีที่แล้วนะครับแต่ปีที่แล้วอ่ะเปิดโหวตกันใช่ไหมว่าสโมสรนี้ผลโหวตเป็นใครนะครับผมแต่อันเนี้ยคือจัดมาให้เลยไม่ต้องโหวตเสียเวลานะครับไม่งั้นทำไม่ทันนะผมบอกได้ว่าถ้าโหวตเนี่ยใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์นะครับกว่าจะโหวตกว่าจะรวมผลโหวตกว่าจะนู่นนี่นั่นเสียเวลานะครับผมพี่โคก็เลยจัดมาเลย อันเนี้ยวันเนี้ยเป็นลีกเอิงนะครับแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะครับแสดงว่าสัปดาห์ต่อๆไปก็จะทยอยลีกกันนะครับผมเดี๋ยวลีกลาลิก้าลีกอิตาลีแล้วก็คงส่งท้ายด้วยลีกอังกฤษนะครับลีกพระเอกก็คงต้องมาสุดท้ายนะครับอดใจรอนิดนึงอันนี้ก็เป็น 6 วัน 17 ชั่วโมงหมายความว่ามีเวลา 1 สัปดาห์นะครับพอหมด 1 สัปดาห์แพ็คแบบนี้ในลีกอื่นๆที่เหลือนะครับก็คงตามมานั่นเองนะครับถ้าไม่มีผิดพลาดอะไรนะครับคงไม่เอาแบบมาลีกเดียวแล้วนะใช่ป่ะคอนเซ็ปต์ก็คงเหมือนเดิมนะครับผมทีมละคนทีมละคนสโมสรละคนนะครับถ้าเป็นรอบนี้นะพระเอกนำมาก็จะเป็นอุสมันเดมเบเล่นะครับของปารีสนะครับผมตอนนี้ค่าพลัง 96 ผมดูว่าค่าพลังเท่าไหร่เนื่องด้วยมันไม่มี booster นะครับเป็นการ์ดไฮไลท์ปกติไม่มี booster นะครับผมเดมเบเล่ตันมาตรฐานอยู่ที่9 101นะครับ101 ค่าพลังอาจจะยังไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าไม่มี booster นะครับผมอ่ะอันนี้คือการ์ดไฮไลท์นะครับเปิดได้ไม่จำกัดนะครับปกติก็เปิดไปเลย58ตัวใครอยากตามล่าใครสะสมการ์ดในลีกเอิงในลีกต่างๆก็จัดไปมาดูที่ Player of the Week การ์ดเขียวนะครับปั๊บเข้าไปนี่จะบอกว่าเควินเดอะบอยนะครับเมื่อก่อนนี้ผมเคยทำคลิปรีวิวนะครับแล้วก็แอบหน่อยๆไว้ว่าเดอะบอยไม่ร้อยสักทีเดอะบอยไม่ร้อยสักทีแต่มาปีนี้103นะจ๊ะโอ้โห103เลยจ้ะว่ะโอ้โหการ์ดเขียว103คิดดูดิโอ้โหแต่ว่านะฮะฟอร์มต้อง A ด้วยนะถ้าสัปดาห์ต่อๆไปถ้าฟอร์มไม่ A เนี่ยอาจจะตกมา 102 101นะครับแต่แค่นี้ก็เยอะแล้วข้อ103มาทุกคนเอ้ยการ์ดเขียวนะครับไม่ต้องไปตามล่า Epic Big Time Show Time ให้เสียตังค์นะครับเปิดแพ็คเขียวนี่แหละ Player of the Week นะครับผมเควินเดบอยกับร่างทีมชาติเบลเยียมนะครับแต่อย่างที่เรารู้กันนะครับการ์ดทีมชาติรุ่นใหม่เนี่ยสามารถเอาไปเล่นสโมสรได้นะครับเอาไปเล่นอีเวนต์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้ได้นะครับผมเควินเดบอยมากับร่าง Hole Player ซะด้วยเอาเด้เดี๋ยวดูค่าพลังเริ่มต้นก่อนนะครับนี่90 แล้วนะครับ low pass 90 ball control 90 อันนี้คือยังไม่ได้รวม boost นะ เดี๋ยวจับลงทีมอีกนะ สวยๆ ไปเลยครับ แล้วก็ตัว booster เป็น Agility ครับ ไม่ใช่ booster Passing นะครับ Agility คือความคล่องตัวนะครับ ก็เพิ่ม speed ต้นที่เป็นจุดอ่อนของ The Boy นะครับ ให้มีความเร็วมากขึ้น balance ทรงตัว และก็ความอึด stamina นั่นเองนะครับผม เควินเดอะบอยทีมชาติอังกฤษไม่มีนะอังกฤษฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ก็เข้ารอบไปแล้วนะครับ16 ทีมสุดท้ายไปเจอกับสโลวีเนียหรือสโลวาเกียนี่แหละนะทีมชาติอังกฤษเบลเยียมรู้สึกจะเจอฝรั่งเศสใช่ไหมรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับกำลังเข้มข้นนะครับผมส่วนฝั่งอเมริกาก็มีนะครับผมมีโรนัล ไม่ใช่โรนัลลาโคนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่โรนัลลาโคนะของอุรุกวัยนะครับ4ดาว4ดาวในแพ็คนี้มี2ตัวนะครับคาดิโอบาโวครับผมของชิลีนะฮะก็ตอนนี้มีทั้งโคปาอเมริกากับยูฟ่ายูโร 2024 นะแข่งพร้อมกันนะครับก็มีทั้ง2ทวีปนะครับฮูเลียนอัลวาเรสนะครับผมอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกนะครับแล้วก็คนนี้ครับฮาเมสโรดริเกสนะครับตามที่ได้เปยไปนะพี่โคได้เปยภาพเงาไปนะครับผมมี booster ก็จะอยู่ที่เควินเดอะบอยนะครับเวเนโดซินวาแล้วก็ฮาเมสนะครับผมเบเนโดซินวาก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับแมนซิตี้มา2คนเลยนะเนี่ย ใช่ปะเฮ้ย3คนเลยนี่หว่าเฮ้ยแมนซิตี้มา3คนถ้าเกิดว่าซินเชนโก้ไม่ได้ย้ายไปอาร์เซนอลนี่แมนซิตี้มารัวๆเลยนะแถวบนน่ะใช่ปะโอ้โห จะเกินไปแล้วแมนซิตี้ <laughs> แมนซิตี้3คนบนเลยอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเปิดตามล่าเควินเดอะบอย103กันดีกว่านะครับผมสุดล่าฟ้าเขียวเมื่อกี้ผมไปเล่นอีเวนต์นะครับ 3,000 แต้มครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดฟรี1รอบแล้วก็เปิดใช้ทองอีก3รอบนะครับหรือว่าจะได้เควินเดอะบอย103มาลองเล่นกันหรือเปล่านะครับไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ทีแรกก็แตกเลยหรือเปล่าขอเควินเดอะบอย ถ้าเป็นแพ็คแบบนี้มันโอกาสสูงนะครับเพราะมันมี11ตัวเราเปิดตั้ง4รอบใช่ป่ะสูงสุดนะครับผมไปลองครับลุ้นกันครับครั้งแรกครับเควินเดอะบอย103นะจ๊ะ1 2 3ไปเลย สีเขียวๆอยู่แล้ว ทีเดียวแตกจบเลยนะฮะทีเดียวแตกจบเลยนะครับทีเดียวแตกจบเลยนะครับปึ๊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 บทีมชาติเบลเยียมโอ้ อาร์เจนตินา ยูเลียนอัลวาเรส แมนซิตี้มา1ตัว น่าทำ full team แม่งมันแมนซิตี้มีแต่ตัวดีๆนะครับเดี๋ยวโฟเดนมาอีกกับ Showtime แต่ว่า Showtime วันจันทร์เรายังไม่รู้นะว่าจะมี skill พิเศษอะไรนะครับผมถ้าติดบิสเคอร์เลอร์มานี่โอ้โหเซิร์ฟแตกบางคนเซิร์ฟแตกนะถ้าวันจันทร์บิสเคอร์เลอร์โฟเดนมาติดบิสเคอร์เลอร์หรือไม่ก็เป็นบุโกโยซาก้านะครับคุณลองคิดดูว่าในชีวิตจริงโฟเดนยิงปั่นเยอะหรือเปล่าบิสเคอร์เลอร์ก็น่าสนใจหรือว่าจะเป็น momentum dribbling นะเดี๋ยวดูว่าเป็น skill พิเศษอะไรนะครับผมสำหรับวันจันทร์เอาปัจจุบันนี้ก่อนนะฮะก็คือวันนี้นะครับผมต้องการเควินเดอะบอยก่อนครับเฮ้ยแมนซิตี้น่าทำมากเลยน่าทำ full แมนซิตี้มากเลยพูดถึงมีแต่ตัวดีๆในช่วงนี้นะครับผมไปครับครั้งที่2ครับขอเควินเดอะบอยขอแถวบนครับบอย103มาครับผม บอย103มาให้น้องหน่อยนะครับ ได้ไหมครับบอย103นะจ๊ะ มาเลยจ้าคงไม่ได้สีฟ้าเพราะว่าสีเหลืองอ้าว ซินเชงโก้เหรอ เราเห็นเบอร์17 <laughs> เฮ้ยเดอะบอยทีมชาติแต่เบอร์อะไรวะ โอ้โห นี่ก็อดีตเด็กปืนเอ้ยอดีตเด็กเรือนะฮะโอเล็กซิงเดอร์ซิงเชงโก้ ได้แถวบน2ตัวนะครับผมซิงเชงโก้ครับ ใกล้ละใกล้ละต่อไปเบรนันโดซินวากับเดอะบอยเหลืออีก2รอบครับขอเดอะบอย เควินเดอะบอยเนอะบอย103มาครับผม บอย103มาหน่อยได้ไหมครับต้องสีเลือดหมูต้องสีเลือดหมูเบลเยียมต้องสีเลือดหมูครับ สีเลือดหมูมาเลยมาเลยคล้ายๆโปรตุเกสอะแต่ไม่ใช่โปรตุเกสมานะสีนี้แหละครับโคลัมเบียฮาเมส ตัวนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับคิดถึงเหลือเกินคิดถึงนายเหลือเกินเจมส์ หรือฮาเมสคิดถึงนายเหลือเกิน มี booster ด้วยนะครับผมโอ้โห3ครั้งผ่านไปยังไม่เห็นเงาเควินครับ KDB ยังไม่เห็นเลย KDB ไม่เห็นเลยเว้ย ทีมชาติใส่เบอร์อะไรเบอร์7นะครับทีมชาติเบลเยียมใส่เบอร์7นะครับมาครั้งสุดท้ายโอ้โหครั้งเต็ม ครั้งเต็มครั้งเต็มรอแป๊บรอแป๊บขายนักเตะทิ้งก่อนตัวเก่าๆ Legendary อะไรก็ไม่อยากขายเลยนะเนี่ยเก็บไว้ครับ Legendary เนี่ยเก็บไว้หมดอะ ขายไปเลย ตัว Legendary ผมเก็บไว้อยู่นะฮะภาคเก่าๆเวอร์ชันเก่าๆเก็บไว้หมดแหละมาครับกลับมา เควินเดอะบอยตัวสุดท้ายโอกาสสุดท้ายของนายแล้วนะครับจะมาหรือเปล่าครับเดอะบอยเดอะบอย103ครับ cancel 1เอ้าไปเลยเหรอกดผิดโอ้โห มาหน่อยครับเลือดหมูเบอร์7เลือดหมูเบอร์7ครับ เควินเดอะบอยเควินเดอะบอยเดอะบอยโอ้โหอดว่ะ ลาบิโอ อดลองเลยว่ะอดีนี้ อาเรียงลาบิโอครับ เควินเดอะบอย103ยังไม่มีโอกาสได้ลองเปิดมา4รอบโอ้ย มีทองก็เปิดเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับผมการ์ดเขียวน่าจัดมากๆเลยฮะเดี๋ยวผมไปดูอีเวนต์ซิว่าบางทีครับบางสัปดาห์นะเปิดฟรีมันสามารถเล่นได้เปิดฟรี2ครั้งนะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึงเผื่ออันนี้ผมเล่นนี้ไปแล้วใช่ปะลองดูนี้ดิลองเข้าไปดูดิเผื่อมันจะเปิดฟรีนะฮะบางทีนานๆมาทีนึงนะให้เปิดฟรี2เฮ้ยเปิดฟรีได้1ครั้งครับอู้บอกแล้วไงว่าบางทีมันได้เปิดฟรีว่ะบางทีมันได้เปิดฟรี2ครั้งเปิดเป็น5ครั้งอะ โอเคเดี๋ยวผมไปเล่นต่อครับ ยังมีความหวังยังมีความหวัง อย่าได้สิ้นหวังไปต่อสิครับพี่เดี๋ยวกลับมาเปิดครับผมไปเก็บแต้ม 3,000 แต้มแล้วมาเปิดอีก1ครั้งครับไปลุย
A few moments later.
ครบหรือยัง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 2แมตช์ ปึ๊บ น่าจะครบนะ โอเคครับ2แมตช์จบครับผมได้เปิดฟรีอีก1ครั้งนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ Player of the Week รอบนี้นะครับเราสามารถเล่น2อีเวนต์นี้นะทัวร์อีเวนต์National Teams กับทัวร์อีเวนต์ Spanish Cup นะครับผมก็จัดทีมกด auto pick ไปเลยนะครับผมแล้วก็ไปเล่น ประมาณ2แมตช์นะครับถ้าเสมอหรือชนะนะครับแต่ถ้าแพ้ก็เพิ่มอาจจะเป็นเพิ่มเป็น3แมตช์ถ้าเกิดคุณมีตัวติดทีมชาติดีๆนะครับผมก็ไม่นานครับผมไปเล่นแล้วก็เปิดฟรีอีก2ครั้งนะครับผมเปิดฟรีเนี่ย ID ละ2ครั้งนะครับแล้วก็ไปถ้าจะเปิดเพิ่มนะครับก็ใช้ทองเปิดเพิ่มได้อีก3นะครับสรุปคือรวมเป็นเปิดฟรีได้ทั้งหมด5ครั้งนะครับในแพ็กการ์ดเขียวรอบนี้นะครับผมมาความหวังยังมีครับมาแพ็กย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับคือถ้าไม่ได้ก็คืออดเลยนะครับไม่สามารถเปิดได้มากกว่านี้แล้วนะครับให้มีทองเป็นหมื่นๆจีให้มีทองเป็นหมื่นเป็นแสนก็เปิดไม่ได้แล้วนะถ้าเปิดไม่ได้รอบนี้นะครับผมครั้งสุดท้ายครับเควินเดอะบอย KDB บอย103โอกาสสุดท้ายของนายแล้วนะครับมา ลุย มาให้ผมหน่อยนะครับ บอย103ครับผมต้องการมากๆเลยตอนนี้ทุกคนต้องการนายมากเลยครับมาให้เยยนโฉมหน่อยเฮ้ยสี เลือด โอ้โห กำลังจะบอกว่าเดอะบอยทรงผมสวยนี่เหม่งโอ้โห สะท้อนแสงมาเลยรูปโปรไฟล์อ่ะ โอ้ยอด
Seen a lot of change,
หมดความหวังนั่งน้ำตา ลินหมด
been through a lot of pain.
แล้วหมดแล้วครับหมดแล้วเปิด
Things are not the same
มากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับแพ็คก็หาย
as they were a year ago.
ไปโธ่เอ้ย
But all will be okay.
ไม่ได้ลองฮะไม่ได้ลอง ครับผมแต่
I move on each and every day.
ถ้าจะรีวิวเดี๋ยวยังไงต้องไปเปิด ID อื่นเพิ่มนะครับเพื่อให้มาลองรีวิวหน่อยนะ
The past is where it stays,
ครับสำหรับเควินเดบอยใช่ไหมจ๊ะโอเคครับขอทุกคนโชคดีนะครับในการเปิดแพ็ควันนี้นะ
way back a year ago. I've changed for the better this time.
ครับใครไม่ถูกใจแพ็ค Showtime ใครจะเก็บทองนะฮะไปรอแพ็คสัปดาห์ต่อไปนะ
I thought I would never be fine.
ครับก็เก็บได้ณวันนี้เลยนะครับ ผม บางคนบอกว่า รอบนี้ดีมากเลยครับผมเป็นสัปดาห์แห่งการเก็บทองนะ
I strive just to say I'm alright.
ครับผมแล้วเจอกันคลิป ต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.